สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนสายๆ สำบายดีตอนสายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสิเดินทางคือเก่าพี่น้อง ไปเดินทาง ก่อนสิเข้าเมือง ว่าก่อนสิเข้าเมืองกะสิไปแว่กินซี้นงานบุญบ้านนาจารย์พี่น้อง ไปเฮือนลุง เฮือนนั่นแหละ สองสาวพาม่วนเพิ่นนั่นแหละ สิไปแว่กินซี้นอยู่หั่น เป็นแนวใดกะเตรียมติดตาม เตรียมรอเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้บุญบ้านเพิ่น เพิ่นชวน มื้อนั้นเพิ่นโทรมาชวนอยู่ เพิ่นว่าบุญบ้านมื้อวันเสาร์เพิ่นว่า เดี๋ยวสิไปแว่กินซี้นเฮือนเพิ่นพี่น้อง แล้วก็สิเดินทางต่อ เดี๋ยวติดตามรอเบิ่งนำกัน รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องเอ้ย ลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮง ลมแฮงกะด้อ หนาวพร้อม ทั้งหนาวทั้งลม โพดโพพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ ทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามรอเบิ่งนำกันพี่น้อง สิไปกินซี้นพร้อม เข้าเมืองพร้อม มีเวียกก็แหละเนาะ เข้าเมือง โอเค เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกัน โอเคพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว ถ่ายมาให้เบิ่งบ่ได้ ลมก็แฮงๆ นะ
ติดกล้องทำไมบ่เห็นนี่เนาะ
ฮอดเฮือนสองสาวพาม่วน บรรยากาศนี่เด้ นี่เด้เจ้าของเฮือนเพิ่นก็ได้
สบายดีไหมเนาะ
บ่มีเพิ่นก็มานั่งเข้าข้าวปุ้นอยู่นี่
สบายดีพี่น้อง รอด แล่นลงมาก็ใส่แล้ว
เพิ่น
จ้า จ้า
มาแต่เช้าอีหลีนี่ หรือหาก็มาฮอด
สุว่ากูมาแต่เฮิง กูหิวข้าวอยู่นี่ ถ้าผู้สาวมึงน่ะ
อยู่บ้านนู่นแหละ บ่ได้มา ฮะ
คือบ่ลากมากิน
บ่ได้ไปเอา เอี้ยง เดี๋ยวนะดูนะพี่น้อง มานำอีกแล้วนี่นะ นี่นะ โพดโพดโตคนเดียวกันซะวะ
ไปกินเอง
พากันเฮ็ดกินวะเนี่ย ไป เพิ่นพาเฮ็ดกิน
สบายดี
นี่เพิ่นเป็นเจ้ามือเองเฮ็ดกินเลย
เป็นเจ้ามือมาแล้วบ่าวบอยสั่ง
ขายดีเนาะ ปลาแดกให้นี่
คือก้อยเนื้อเนาะ สาวจ่อยจะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
สวัสดีพี่น้อง ขัวดาค่ะ ต้มค่ะ
อันนั้นต้ม
แม่
โอ้
บ่ได้คือปลาแดก บ่ได้คือปลาแดกพี่น้อง
โอ้ ผู้ใดก็ได้สาดได้หยังมาพร้อม
น้อง น้องมาจากบ้านดอนเค็ง
บ้านหยังนะ
บ้านดอนเค็ง
ดอนเค็ง โอ้ อยู่ไสดอนเค็งอยู่ไสเนาะ
บ้านห้วยทรายพอดี
เออ
บ่ได้คีบจะคีบ
ดอนเค็งก็เลยบ้านอัน
เจ้าของเฮือน
เลยบ้านอันตาลสุมหั่นเด้
เออ เลยบ้านตาลสุมไป
เนาะ
ใกล้บ้านเล่าเลย บ้านเล่าเลย บ้านเค็ง
กันเลยบ้านตาลสุมไปกับบ้านเค็ง
ขึ้นมาเทิงพี่นาง
โอ้ย เว้าดังๆ แน่
ก็บ่มีแต่ขี้ตมแท้ลูก
อันนั้นไปหาเขียดมา ถือมาแต่หน้าเลย ก็มาปลามาท่านน่ะนะ สบายดีไหมน้อง
สบายดีจ้า
สบายดี อันเจ้าของเฮือนบ่ได้
สบายดี เจ้าของเฮือนได้เนาะ
เออ เจ้าของเฮือน
เจ้าของงาน
เจ้าของเฮือนน่ะงามที่สุดแหละ สังเกต
สารวุ่นวุ่นวายมื้อนี้นะ
บุญกุ้มข้าวเพิ่นพี่น้อง คือหยัง
เจ๊
จานเด็ดคือนี่
ลุย
มันคือหยัง
ซูชิ
ซูชิบ่นี่นะ
เนื้องัว
ซุมเจ้าก็มาเห็นจังซี่ มาเพิ่นเอา บ่เอาข้าวมา
<laughs>
จะไปเอาข้าว
ไปกันย่อพัดโต
กินบ่ข้าว
สิกินหยังบัดนี้
สิกินหยังบัดนี้
กินแต่กับแกล้ม เบียร์ก็บ่ได้มีเด้อ
ถามกัน
โอ้ย สวัสดีกันเด้อจ้า ไปกันกินข้าวกันเด้อ
มานั่งเบิ่งบ่ได้เด้เนาะ
มานั่งเบิ่งผ้าขาวซ้อมเอาบ่สิอิ่ม
ซ้อมเอา ก็บ่ไหว
เจ๊
คือผมกินกัน เป็นหนังกินสองคนสปอร์ตอยู่
แล้วพี่น้อง ปีนี้แขกหลายขนาดเฮือนสองสาวพาม่วน เฮือนก็หยุดๆ หยุดๆ อยู่ โอ้ย สองผู้เพิ่นมานั่งรวมกันว่าจักเฮือนสิเดืองว่าจักเฮือนอะไร
แต่ว่าอยู่ทางพานดีแล้ว แต่สิไม่มังกรนะ
คือเพิ่นสองคนน่ะ ซุมเฮารวมกันน่ะ จักสิเศร้าหรือบ่ มานั่งอยู่
ก็คิดอยู่ได้ นั่งไปนั่งมารู้สึกว่ามันเอียงมาทางนี้แล้ว
เฮ้ย ลงตารางเนี่ย ตอนนี้มาทางนี้คือสูงใหญ่
ยกกระสอบทรายขึ้นมาแล้วบัดนี้
จำพ่อเพิ่นจะบ่อยากให้กินอยู่นั่นนี่ มากินนี่ มันหยุดหยุดหยุดนะ แต่ว่ามักแดด
จ้อยอิ่มมันจ้อย
อิ่มแล้ว
จงท้องแหวนใส่ข้าวปุ้นแน่ ข้าวปุ้นเขาแซ่บนะ
เอาข้าวปุ้นมากินเนี่ยพ่อเอ้ย
เอาข้าวปุ้นมากินจ้อย
ลืมแล้ว
มาแทงจอยไปด่านอีกด้วยเนี่ย
ฮะ
จอยด่านมาอีกเนี่ย
พอแล้ว พี่น้อง สุดยอด โอ้ จะใส่เบิดนี่เลยบ่ บ่มี เอาแบบกินเบิดจานนี่เลย เพิ่นจัดไปชุดหนึ่งแต่ว่ายัง
สลัด
บ่คักปานใดเท่านั้น
อันนี้หม้อใหญ่บ่
เอามันต่างกันบ่
บ่ว่าของเขา
ใส่แม่ย่าได้เด้อบาดนี่ สาวจ่อยนะ
อันนี้ว่าแม่ย่ากัน
<laughs>
อันนี้แม่ย่าเพิ่น
เออ
โอ้ ได้เนี่ยว่าเป็นแม่ย่า
เอาไปอยู่ใน
ว่าอยู่ว่าจมทาน
ไปอยู่ในคุณลูก เห็น ไปอยู่ในคุณลูกไป
เออ คือตั้งให้
มันแบบเป๊ะนี่นะ ใส่เสร็จพอดีเลย
มันข้นแล้วก็ใส่เส้นน้ำพอดีเข้ากันเลย
แต่อันนี้บ่ได้ซีม
อันนั้นเจ้าหนึ่งได้เห็ด
แซ่บอยู่
เจ้าหนึ่งเห็ด อันนี้เห็ดในเฮือน
อันนี้ไปเห็ด
เตพรส่วนอัน
ซีมก่อน เบิ่งแต่น้ำมันใสอันนี้นะ
จะได้เห็ดหน่อยโพดแล้วว่า
โอ้ย นางงาม นี่หม้อน้อยแต่ว่า
คนหลายขนาดพี่น้อง สาวจ่อยซดให้เบิ่งดูจักบาท ซด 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 สีส้มนางบ่มีหลุดนะ สุดยอดเลย เอาเบิ่งสาวจ่อย
พอแล้ว
เอ้ย สาวจ่อย คำใหญ่ๆ ให้เบิ่งหน่อยสาวจ่อย
จะกินคนเดียว
คำใหญ่ๆ หน่อยดู คำใหญ่ๆ หน่อยดู
กินกับผักชี
เออ เอา พี่น้อง เบิร์ด
เกลี้ยง
ตัวนี้มันข้นกว่ากันมันวะ
เขาใส่กะทิหลาย
ทำไมมีตีนไก่เนาะ
แม่น กินกับผักชีนี่เข้ากันนะพี่น้อง อันนี้จานที่สองแล้วนะ
สุดยอดหลาย เพื่อนมันก็ติ้งหยึดๆ หยึดๆ อยู่น้องเอ้ย
นั่งอยู่ลูก เฮ็ดหยังกัดมาลูก นี่มันอยู่ไหน กินไปลูกไป อยู่ไหนไปลูกไป ไปลูก
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ใน อยู่ในกำลังแต่งกินกันสนั่น
เอาน่ะนะ โคมเลยลูก แมวมานั่งอยู่ มาลูกมานั่ง
เอามาแล้วซื้อไป
บรรยากาศพี่น้อง งานบุญหยัง
บอกเฮียมันบอกเขาในครัวเด้อ อยากก็ได้เฮ็ดกินโลด
บ้านสองสาวพาม่วนฮับแขกเต็มที่มื้อนี้
อยากก็ได้เฮ็ดกินโลดนะครับ ในครัว
หัวหน้ากลับแล้ว โอ้ย บ่แล้ว สิเมือ สิไปปากช่องแล้ว เด้พี่น้อง อยู่ในงาน เดี๋ยวมาเบิ่งเด็กน้อยทางฝั่งลาวเพิ่นท่าขึ้นสไลเดอร์พี่น้อง เพิ่นบ่ทันเปิดพู้น เลียนกันอยู่ เป็นบรรยากาศงานบุญแถวบ้านชนบททางฝั่งลาวพี่น้อง ก็สิมีฮ้านขายเครื่อง ฮ้านขายเครื่องเล่น ฮ้านขายเสื้อผ้าเด้ ฮ้านขายเครื่องเล่น ฮ้านนี้มาแต่วานนี้คือกัน มาแต่วานนี้คือกัน บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลม เด็กน้อยแต่ละบ้านมักเดินตลาดต่อพี่น้อง
เมื่อใดได้กินเลย
หัวใจหมูได๋
เออ หัวใจหมูแหละนี่นะ
เบิดเท่านี้
มีหลาย ยังบ่
ซี้นหยัง
ซี้นงัวจ้า
โลเท่าใด
70,000
เนาะ
หมดเลยเนาะ
เอาโลหนึ่ง
ข้างในใส่อยู่
หึ
เอาแต่ซี้นบ่
เอาแต่ซี้นก็ได้
เอาซี้นมาเลย โลสาม หมดเลยเหรอเนาะ
เท่าใดนะ
150,000 กีบ
ลดให้แหน่กว่า เอาจัก 100,000 ซะ
เออ เอาซะ ลดให้ก็ได้ ยังเท่านี้ยังวะ มันกะเทินเฮา เอาลดให้ก็ได้จ้ะ
เลาะตลาดต่อพี่น้อง หนังคือกะด้อแท้ แม่เพิ่นไปไสล่ะ ผลไม้พี่น้อง ในหมากนัดกับ โอเคพี่น้องเอ้ย มาฮอดเถียงนาแล้ว นี่ก็เบิดไปหลายแสนเติบ <coughs> บ่จักซื้อเครื่องหยังให้เจ้า
ซื้อหยัง
เครื่องครัวและกระปุกอิหยัง
ซื้อหยังให้ไป
เอาได้เนาะ หมากนัดก็ได้ซี้นให้เฒ่าแม่ 1 กิโล นี่ก็เครื่องใช้ในนั่นน่ะ
บ่วง แหกจัง
หยัง
เจ้าคุณ
ลมพี่น้องเอ้ย หมากนัดก็จักมันส้มมันหวาน
โอ้ย หัวมันมาปลูกอีก มันจะปลูกมันใส่สิ เนี่ย ฉีกนะ ฉีกอาหาร ไม่ต้องมาหุง
หมากนัด
อาจจะได้ มันสิอาจไว้
เฮ็ด เจ้าก็ซอยชิ้นแห้งก็ได้
ฝากไว้เนาะ
เนื้อพี่น้องเอ้ย มีแต่เนื้อเลยนะ ลงสุดละ
โอ้ย มีสุดละ มีเพี้ยน้อยหนึ่งเด้อ ต้มซะก่อน เพี้ยมันน่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ไปละ
สิบ่ายแล้วบ่นี่